อันนี้ก็นเล่นวเวลาเล่นหลอนหลอนเล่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 นกันเล่นอาสวัสดีเอ่อเหตุที่หายเออคนสบีได้สบายดีพี่น้องปอง n g ไปไม่นี่ก็มาขนเข่าฮุบเข่าคนสี่ห่ำแล้วพี่น้อง phấn xì hâm leo phấn xì hâm leo phải mà phân chỉ có ướp ừ. còn bắt nhảy này đấy Hãy subscribe cho kênh นักอย่วะโอ้นักแล้วเด็กเขาลายแล้วทางนี้บัวปนได้แล้วบัวมีห่วงสีเขียวๆเฮียเมิดเขา เขาคุ้มยอมมันเยี่ยมขาบู้บงามผดได้ข <c oughs> องเขาอันนี้กันเป็นเลน่นว่าเวลาเลน่นหลอนหลอนเล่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 นกันเล่นสวัสดี เออเฮ็ดที่หายคนเขาเนาะเมื่อยเนาะเมื่อยเนาะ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 เอ้ยมันมาคนเข่าซอยพอซอยแม่มันหมดนี่เนาะน้อยๆนี่เอาเอาเอามันสิล้มเลยเป็นไรน้อยใช่แล้วหรือเปล่า การคนอื่นแหละไปเที่ยวหั่นแถวนี้เบื้องสรงการ<ห>เท่านี้คนเข้าหน้าเซงเสยอยู่ใช่แมวมันแมวมันบลแลวเนาะหนอยคนแล่ก็ไปแ้วแลด้จัดอบกก็คุณแล่จะขายเสือเบีย <laughs> บาหนอยแล <laughs> ้วแล้วก่อนเมื่อกั ใส่เงินมือก่อนแล้วตอกพอดีพอดีอ่าสแนลแล้วนเวนี่ย Những chim bàn là. Những chim bàn. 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 มังอ้อนก็นมีบ๊ขาวบ่๊ะ่ไุ้เอามาบ่มาักินนาะยังวานเน,นะตามช่ตอนต่อไปจิมีกิมะร้าวดิกินแ <c oughs> ่เล,เลยดิกิน <c> แ <oughs> ้วแลว้ลวแล้วแหละแล้วแหละมาเลยให้ไปเอาให้ไปเอาจเสง่ข้าอยู่ีบอ ดูเลยเนาะเอ้าขอบอกขอบใจพี่น้องฟองปลายสุขสุดคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปขนเขาวอย่างคนตรงห้ำยบชนหมีได้พี่น้องเด้อขอบใจขอบใจขอบใจพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องทั้งเนื้อทั้งไตทั้งไก่ทั้งไตทั้งไก่ทั้งไทยกับทั่งนอกประเทศบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายคนเขา